โอ้พี่น้องครับนี่ ผู้จัดนะครับ นี่ผู้ที่เสียเสียนี่คือผู้จัดนะครับ ขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงนะครับมีบรรยากาศหลังจากเวทีนะครับ
ครับคุณแม่โอ้สุดยอด ครับแม่ครับ
มาแลกพบพอกันนะครับอยู่ที่ อ่า อยุธยานะครับผม
ไม่รู้แล้วไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้วท้องฟ้าตอนนี้
นี่ นี่แหละจะไปเปลี่ยนชุดขึ้นฉากนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ฝนปล่อยลงมา เรียกว่ากหาทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้องครับ ห้าทุ่มกว่าแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าครับ สนามแตกครับ อายะ เรียกว่ากาผมมีปัญหาครับพี่น้องครับ เกินครึ่งแสดงแล้วนะครับเกินครึ่งแล้วครับ สุดยอดครับ อีหลากำลังสิเกินฉากครับพี่น้องครับไปต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับอ่า ตอนนี้ฝนปล่อยครับแต่ว่ากะไม่ใช่อุปสรรคในการแสดงนะครับ นี่ ยังแสดงปกตินะครับ ตอนนี้ช่วงลำนะครับผม อ่าช่วงเตยล่าแล้วครับที่หลาจะเกินฉากเตยล่าแล้วครับ นี่
ขาเขาค่ะ มันไม่ได้มีเต็นท์นะพ่อเพิ่นเอาผ้ายางคลุมหัวไว้แล้วก็เล่นได้เลย
พระเอกอยู่ไหนอะซื้อซื้อบัตรกฐินหน่อย
นี่ครับ เอฟ ซี เพิ่นมาซื้อบัตร งานกฐินนะครับพี่น้องครับหนึ่งพฤศจิกาสาวน้อยเพชรแพงครับเด่นยุริลานะครับ ซื้อบัตรต้อง การบ่ทักไปเพจกะ มาพระเอก นี่ยัง บ่เนี้ยบ่บ่ คนลง ฮะ ไป ไปเอาไป บ่เอาไปโลดมันมันไล่สด
สร้างให้เพิ่นฟังจังหวัดเนี่ย ไก่มาตามเลย
มาหา
เออแล้วก็พอสนามกันได้
ฮะ ว่าไปหยังเรื่องรถปล่อยกับไตกัน มาบอก วันที่หนึ่งครับกฐินบ้านนี่หลาครับ จังไดพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ วันที่สิบนะครับ ผลงานเพลง บอโจนะครับผม เป็นผลงานเพลงอันทรงคุณค่านะครับมอบให้ลูกๆทุกคนนะครับที่คิดฮอดพ่อ นะครับย่ามที่แล่นตามหาความฝันนะครับ หรือเหนื่อยจากการจากงานและคิดถึงพ่อนะครับ เป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่ามากนะครับ เดี๋ยวลาจะเกินฉากเตยล่าแล้ว สนามแตกแล้วครับเมื่อนี้ครับก็ถือว่ามาแก้มือ นะครับ มาล้างตานะครับสำเร็จแล้วครับ
ได้ชุดเพชรแล้ว
มาแรงกะทำการแสดงต่อนะครับอยู่ที่ อ่าบางประอินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็จะลงไปหาพี่น้องทางภาคใต้อีกคือเก่าแถวระยองพุ่นนะครับพี่น้อง อ่ากลุ่มปิดในเริ่มวันที่สิบสองนะครับ พี่น้องถามกันมาหลายครับ สิบสอง โอ้ย
เอา คนไทยกับไทยได้คลิปก็ได้
ล้านวิว บังบังยีหลาเบิดไหม
เขาบอกว่าถอยเมื่อกี้มันฟาดอย่างอยู่ดิถอยถอยไปเบิ่งชิปมาดิ
เอ้ยบุด ทั้งของสม
ถึงหวานถึงเขา
ทั้งหวานทั้งสมอันนี้คือกินกินเลี่ยงเบาหวานนะน้ำตาล น้ำตาลขาด ร่างกายขาดน้ำตาล อืมพบพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับกำลังใจกันกับกลุ่มปิดเริ่มวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับสามร้อยสี่สิบห้าบาททักไปได้สาวในเป็นแฟนแฟนเพจสวัสดีครับ